ฉันอยากเป็นคนไทยแต่ขอสัญชาติไทยยากมาก พูดภาษาไทยเป็นอย่างเดียวไม่ได้ทุกคนค่ะ ทุกคนน่าจะจำวลีเด็ดคำนี้ได้ต้องขออนุญาตพี่นะคะ ที่เขาเป็นคนรัสเซียด้วยนะคะ ทุกคนที่เขาดังมากๆเลย เขาออกมาพูดว่าเขาเนี่ยอยากเป็นคนไทยมากๆ ฉันอยากเป็นคนไทย แต่ว่าสัญชาติไทยมันขอยากมากที่สุดในโลก และประเทศไทยก็คือเป็นประเทศที่สัญชาติมีคุณภาพแบบ the one เลยทุกคน the winner เลยก็คือสัญชาติไทย ทุกคนนุดาวขอตั้งคำถามหน่อยนะคะว่าทำไมสัญชาติไทยถึงขอยากขอเย็น แล้วก็เป็นสัญชาติที่ทั่วโลกหลายคนที่แบบมาเที่ยวประเทศไทยต่างอยากได้สัญชาติไทยเพราะอะไร แล้วสัญชาติไทยถือว่าเป็นสัญชาติที่มีคุณภาพมาก ๆ ที่หลายคนก็คือยกให้เป็นสัญชาติไทย เพราะว่าได้แฟนไทยแล้วใช่ว่าเราจะขอสัญชาติไทยง่ายนะคะ ทุกคนคะมันไม่ได้ง่ายแบบนั้น คือยกตัวอย่างคนไทยไปได้แฟนคนฝรั่งอ่ะ ทุกคนก็ของ่ายมากนะ แต่สัญชาติไทยขอยากมาก มีเงินอย่างเดียวไม่ได้ แล้วแบบเราเห็นคลิปพี่เขาแล้วแบบ ทุกคนพี่เขาพูดแล้วแบบพี่เขาจะร้องไห้อ่ะ คือเขาอยากได้สัญชาติไทยมาก แล้วคลิปนี้อยากจะถ่ายทอดในมุมมองของต่างชาติที่มาอยู่ประเทศไทย แล้วเขาอยากได้สัญชาติไทยทุกคน มันบ่งบอกถึงประเทศไทยมันต้องมีอะไรที่มัดใจต่างชาติที่ทำให้เขามาอยู่ไทยแล้วเขาอยากเป็นคนไทย เนี่ยแหละทุกคนทุกดาวจะถ่ายทอด ไม่ต้องดามงดราม่าไม่ต้องมาคอมเมนต์ทรงคอมเมนต์แซวว่าแบบช่องนี้เป็นช่องที่อวยประเทศไทย ใช่ค่ะทุกคนช่องนี้เป็นช่องที่ทำคลิปอวยประเทศไทย <laughs> เพราะฉะนั้นไม่ต้องคอมเมนต์นะฉันจะตีโตเธอเลยนะ เป็นช่องที่ถ่ายทอดมุมมองของความเป็นไทยผ่านคนลาวนั่นเอง ซึ่งคนลาวก็น่ารัก คนลาวไม่ต้องน้อยใจ คนลาวมีความน่ารักอยู่แล้วไม่ต้องน้อยใจค่ะ โอเคเลิศสิกแลตมา เดี๋ยวเรามาดูคลิปนี้เขานะคะ ทุกคนมาดูกันเลย
ข้าอยากเป็นคนไทย แต่มันยากมาก พูดภาษาอย่างเดียวมันไม่พอ ตัวว่าเป็นคนรัสเซียโดยกำเนิด แต่ใจเป็นคนไทยค่ะ แล้วสัญชาติไทยเป็นอะไรที่มีคุณค่ามาก เป็นอะไรที่ขอยาก ไม่ว่าใครจะพูดอะไรคือประเทศไทยคือ number one อยู่ดี สาธุ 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 ขอให้ได้
ขอให้ได้สาธุสาธุ นี่ทุกคนเราก็มีคลิปหนึ่งที่พี่เขาออกมาอัปเดตนะว่าเขาได้สัญชาติไทยหรือยังมาดูกันเลย
เฮ้ย ได้สัญชาติแล้วเหรอ ยื่นสัญชาติยังอะ วันนี้จะมาสรุปนะคะ ช่วงหลังๆเนี่ยมีคนมาถามค่อนข้างมากว่าเรื่องสัญชาติเป็นไงบ้าง แล้วก็ยื่นหรือยังได้หรือยัง สรุปเลยนะคะวาวาร่ายังไม่ได้ยื่นเรื่องสัญชาติ ก็แน่นอนอยู่แล้วว่ายังไม่ได้สัญชาติไทย แต่ อยากจะแชร์อะไรอย่างหนึ่งซึ่งปกติก็จะไม่ค่อยชอบพูดเรื่องนี้ เพราะว่า มันเป็นเรื่องที่วอลล่ารู้สึกว่าเศร้าที่สุดแล้ว เพราะว่าทุกครั้งที่มีคนมาถามเรื่องสัญชาติ หรือพูดในทำนองว่า เดี๋ยวก็ได้ คือมันพูดง่าย แต่ทางปฏิบัติอะมันไม่ได้ง่ายเลย แล้วก็หลาย ๆ ครั้งเนี่ยที่แบบมันมักจะเจอคนแบบนี้บ่อยที่บอกว่าแบบ ยาก อู้วุ่นวาย ไม่ได้หรอก ยากนู่นนี่นั่นสารพัดไปหมด มันจะทำให้วอลล่าในใจแบบแตกสลายทุกครั้ง แล้วก็ ยิ่งถ้าเป็นแบบ นั่งคุยกันอาจจะเป็นช่วงทานข้าวอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีคนมาถามเรื่องแบบนี้ แล้วก็มาบอกแบบ ยากอะไม่ได้หรอก มันทำให้วอลล่าเนี่ยโอ้โห น้ำตาคลออะแบบ เรื่องเนี้ยวอลล่า sensitive ที่สุดแล้ว ซึ่งปกติอะจะไม่ค่อยอะไรกับเรื่องไหนสักเท่าไหร่นะ แต่เรื่องเนี้ยทุกครั้งที่มันมีคนมาบอกว่า ไม่ได้หรอก ยากนู่นนี่นั่น มันจะทำให้แบบ ภาพวาดในหัวที่มีอยู่อะเหมือนแบบแตกสลายไปหมด เพราะการที่วอลล่าเรียนนิติทุกวันเนี้ยคือแน่นอนอยู่แล้วว่ามีเป้าหมายเบื้องหลังคือขอสัญชาติแล้วก็ทำงานด้านนี้ด้านกฎหมาย เพราะอย่างที่รู้ๆกันอะว่า มันมีอาชีพที่ต่างชาติห้ามทำรวมถึงอาชีพ กฎหมายเกี่ยวกับกฎหมาย ในประเทศไทยเนี่ย ตามกฎหมายตรวจคนเข้าเมือง ต่างชาติทำงานด้านกฎหมายไม่ได้ มันเป็นอาชีพที่สงวนให้คนไทย ซึ่งทุกวันนี้ที่วอลล่าเรียน ก็แน่นอนอยู่แล้วว่ามีความหวัง แต่ทุกครั้งที่มันมีคนอะมาบอกแบบไม่ได้หรอก มันเป็นการทำลายความฝัน ความหวังทุกๆอย่างอะทุกครั้ง ซึ่งทุกวันนี้แบบตั้งใจและพยายามมากกับการเรียนกฎหมาย ซึ่งคนใกล้ตัวเนี่ยรู้ดี ช่วงสอบเนี่ยจะเป็นบ้า แล้วก็ ถ้าพูดถึงเกรดเนี่ยวอลล่าก็เกรด
อ่ะเราดูแค่นี้พอทุกคนเดี๋ยวเราจะมาตีแผ่ความคิดเห็นกันละกัน คือนุชดาวอ่ะ เข้าใจความรู้สึกพี่วอร่ามากนะคะทุกคนเนาะพี่เขาเป็นคนสวยพี่เขาเป็นคนเรียนเก่งและพี่เขาเป็นคนที่รักประเทศไทยมากๆพี่เขาเป็นคนแบบน่าจะเรียนกฎหมายนี่แหละ คือนุชดาวอ่ะเป็นคนหนึ่งเลยที่เหมือนพี่เขา อยากได้สัญชาติไทยมากๆนุชดาวไม่ได้อยากได้สัญชาติไทยเหมือนพวกจีนเทานะทุกคนที่จะเอาแบบมาลงทุนหรือว่าทำสิ่งผิดกฎหมายไม่ นุชดาวอยากได้สัญชาติไทยเพราะนุชดาวรู้สึกว่าเราอ่ะเป็นคนลาวเว้ยแล้วเรามาอยู่ประเทศไทยแล้วเรารู้สึกว่าเราอ่ะลงหลักปักฐานที่ประเทศไทย เราก็อยากทำอะไรเหมือนกับคนไทยยกตัวอย่างนุชดาวอ่ะเชื่อไหมตอนเนี้ยเสพข่าวทหารจนอยากเรียนสายทหารอะพูดแล้วจะเหมือนว่าเวอร์แต่มันคือการซึมซับทุกวันเว้ยมันคือการซึมซับมันทำให้นุชดาวแบบเฮ้ยฉันอยากเรียนทหารจังเลย อันนี้อย่าดราม่ากันทุกคน มันเป็นความชอบส่วนบุคคลนึกภาพออกไหมเราไม่ว่ากันมันเป็นความคิดของแต่ละคน แต่ว่าต่างด้าวเรียนไม่ได้นะ เพราะเราไม่ใช่คนไทยทหารเนี่ยสำหรับคนไทยนุดาวแบบดูข่าวทหารทุกวันอะเรารู้สึกว่าเราอยากเรียนสายทหาร แต่นุดาวไม่อยากไปรบนะ แต่นุดาวอะอยากเป็นแบบพยาบาลทหารอะไม่รู้ว่าสายอะไรอะไม่รู้แต่ว่ารู้สึกว่าคือเราเห็นทหารรบแล้วเหนื่อยเรารู้สึกว่าเราอยากจะเป็นแพทย์พยาบาลที่ไปดูแลเขาแล้วก็ทำแผลอะไรเงี้ยแบบนั้นแต่อยากเป็นแพทย์หมอของทหารนะอันนี้แบบดูข่าวทุกวันแล้วเรารู้สึกว่าเขาเสียสละจังเลยนี่คืออยากเป็นแต่ว่ามันเป็นไปไม่ได้นะคะทุกคนอันนี้เป็นแค่ความรู้สึกสองคืออยากเรียนสายที่เป็นเกี่ยวกับแบบแพทย์หมอทหารใช่ไหมอ่ะสองคือเรารู้สึกว่าเรามีครอบครัวแล้ว เราก็อยากจะลงหลักปักฐานที่ประเทศไทยเราก็อยากได้สัญชาติไทย อย่างน้อยถ้าเราเป็นคนสัญชาติไทย เวลาที่เราเลี้ยงดูลูกเต้าในอนาคตเนี่ยมันทำให้เราแบบพวกสิ่งเอกสารเนี่ยมันไม่วุ่นวายนะคะ ทุกคนเนาะถามว่าได้สัญชาติไทยกับไม่ได้เนี่ยมันมีความยากไหมมันไม่ได้มีความยากขนาดนั้น แต่ว่ามันจะมีผลนะคะ ทุกคนเนาะอย่างเช่น เราอยากทำอะไรมันก็ต้องขออนุญาตนะคะทุกคนเนาะเพราะเราไม่ใช่คนไทยนั่นเองนะคะ ทุกคนเนาะแต่เราไม่ได้เอาสัญชาติไทยไปทำในสิ่งที่ผิดกฎหมายนะคะ เพราะเราไม่ใช่แบบนักลงทุนจีนเทาที่มีเงินมหาศาลเนอะพาทุกคนเราเป็นคนธรรมดาสาม เรารักในความเป็นประเทศไทย เพราะเรารู้สึกว่าคนไทยเนี่ยเป็นคนที่ให้โอกาสนะคะหลายๆคน แล้วมันก็เป็นอะไรที่ตอบโจทย์นะคะต่างชาติต่างด้าวอย่างนุดาวมากๆ ในการเข้ามาทำมาหากินในประเทศไทย มันไม่ยุ่งยากในเรื่องเอกสาร ไม่ใช่เป็นมุมมองแบบโอ้ยอีนี่มันขายชาติไว้เป็นคนลาวมันขายชาติมันจะได้สัญชาติไทย มันไม่ใช่ เรานุดาวขอฝากตรงนี้เลยนะ ถ้ามีคนลาวมาดูคลิปนุดาว อย่ามาตีค่านุดาวว่านุดาวเป็นคนขายชาติ นุดาวไม่ได้ขายชาติ ถ้าการพูดภาษาไทยเขียนไทยอ่านไทยเรียนไทยทำงานในไทยคือการขายชาติ คนลาวไม่รู้กี่ล้านคนที่ขายชาติเหมือนกับนุดาว แต่นุดาวแค่อยากจะตีแผ่ว่า มุมมองของคนที่เข้ามาทำงานต่างประเทศ และเขาอยากจะอำนวยความสะดวกให้กับตัวเอง มันเป็นเรื่องปกติ มันไม่มีมนุษย์คนไหนทุกคนนึกภาพออกไหมที่แบบว่าเฮ้ยฉันอยากได้ความวุ่นวายความยุ่งยากในชีวิตมันไม่มีนะคะ ทุกคนอันนี้เราต้องพูดตามหลักความเป็นจริงนุดาวจะไม่อ้อมค้อมว่า โอ้ยฉันรักประเทศไทย เพราะว่าฉันนี่นู่นนี่ฉันไม่มีหวังไม่มีผลประโยชน์ มันมีผลประโยชน์ค่ะ ทุกคนผลประโยชน์คืออะไรหนึ่งเรารู้สึกว่าอยู่ในประเทศไทยเนี่ยมันสะดวกสบาย มันก็คือผลประโยชน์แล้วหนึ่งแต่มันเป็นผลประโยชน์โดยสุจริตใจ มันเป็นผลประโยชน์ที่มันไม่ได้ผิดกฎหมาย เพราะมันเป็นผลประโยชน์ของมนุษย์ทุกคนอยากมีความสบาย แต่ พื้นฐานคุณก็ต้องเป็นคนที่รักประเทศไทยนะ ไม่ใช่แบบอยากได้ผลประโยชน์นี่แต่ว่าแบบอยากเป็นนู่นเป็นแต่ว่าไม่มีความรักในประเทศไทย อันนี้ก็ไม่ได้ เพราะว่าถ้าคุณเป็นคนไทยแล้ว คุณต้องมีความสุจริตใจต้องเป็นคนดีนะคะ ทุกคนเนาะอันนี้เราพูดตามหลักเกณฑ์จริง ๆ เลยนะทุกคนแต่ทั้งหมดทั้งมวลสัญชาติไทยมันได้ยากมากๆนะคะ ทุกคนโดยส่วนตัวนุเราแล้วอยากได้ แต่ก็ไม่ได้แบบว่าโอ้โหจะต้องทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะได้มันไม่ได้ขนาดนั้น เพราะนุดาวเชื่อว่าสุดท้ายแล้วมันก็ขึ้นอยู่กับการใช้ชีวิตของเรา แต่ก็ต้องขอขอบคุณประเทศไทยที่ให้ที่ทำมาหากินหนู และหนูเชื่อว่าคนต่างชาติหลายคนที่เขาอยากได้สัญชาติไทย เพราะเขาหลงรักประเทศคุณนั่นเอง ก็จะประมาณนี้ค่ะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ทุกคนอย่าดราม่าหนูนะคลิปนี้ขอบคุณครับบ๊ายบายไปแล้ว